สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬารายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับเราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ ปกตินะครับรายการของเราก็จะมีข่าวสารสาระในเรื่องของวงการกีฬามาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่เรามีมาฝากกันอยู่สม่ำเสมอนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพนั่นเองอาการโรคภัยไข้เจ็บสาเหตุของการเจ็บป่วยต่างๆวันนี้เรามีในเรื่องของโรคทาลัสซีเมียมาฝากท่านผู้ชมครับว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคทาลัสซีเมียนั้นจะมีอาการอย่างไรและจะสามารถออกกำลังกายเล่นกีฬาได้เหมือนคนปกติหรือไม่วันนี้ไปหาคำตอบกันครับ ครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมารับความรู้ในเรื่องของสาเหตุของโรคทาลัสซีเมียนะครับว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วก็อาการของโรคเป็นอย่างไรและใครคือกลุ่มเสี่ยงนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดาริน ซอโสธิกุลครับวันนี้ท่านนั่งอยู่กับผมนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามก่อนเลยว่า
ค่ะ
โรคทาลัสซีเมียเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วก็อาการมันรุนแรงมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ค่ะ โรคทาลัสซีเมียเนี่ยเป็นโรคซีดเรื้อรังนะคะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ครับ
ก็คือหมายถึงว่าถ่ายทอดสู่พ่อแม่มาสู่ลูกได้นะคะ โรคนี้เนี่ยคือพบบ่อยในคนไทยเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าในคนไทยเนี่ยมีพาหะหรือว่ามียีนแฝงของโรคทาลัสซีเมียเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะสูงถึงประมาณสัก
ครับ ครับ
25 ล้านคนเนี่ย
อื
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีพาหะหรือยีนแฝงเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่มาแต่งงานกันโอกาสที่ลูกหลานเนี่ยก็จะเป็นโรคเนี่ยสูงนะคะ
ม ครับ ครับ อืม
ในปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยเป็นมีโรคเนี่ยทาลัสซีเมียเนี่ยสูงถึงประมาณสัก 800,000 คน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าส่งผลอย่างไรบ้างเวลาที่เด็กเนี่ยเป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ยก็คือพอเขามีภาวะซีดเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยเหนื่อยง่ายนะคะ เวลาเขาออกไปเดินเล่น หรือว่าเวลาไปวิ่งเล่นเหมือนเด็กคนอื่นทั่วๆไปเนี่ยก็จะแบบไม่ค่อยไหวนะต้องให้คุณพ่อคุณแม่อุ้มนะคะ
อืม ครับ
แล้วเวลาถ้าเกิดไปเรียนหนังสือก็อาจจะแบบง่วงเหงาหานอน ไม่ค่อยมีพลังเหมือนเด็กคนอื่นทั่วๆไป
คือเขาจะอ่อนเพลียกว่าคนปกติ
ใช่ค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยเวลาเขาไม่สบายเกิดมีไข้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็จะมีภาวะที่ซีดลงอย่างรวดเร็วก็แบบนอนโทรมเลยนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้เหล่านี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีภาวะซีดหรือว่าเป็นภาวะขาดเลือดนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่การรักษาของโรคนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องให้เลือดแดงนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะให้เนี่ย พอเลือดแดงเขาเนี่ยได้รับเข้าไปแล้วทำให้มีเลือดแดงเนี่ยปริมาณเท่ากับคนปกติเขาก็จะรู้สึกสบายนะคะไม่เหนื่อยง่ายนะ
อืม อืม ครับ ก็คือว่าเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่ว่าสามารถที่จะช่วยให้มีชีวิตปกติได้อย่างนั้นถูกไหมครับ
ถูกค่ะ ก็คือว่าการรักษาของโรคนี้เนี่ยก็คือว่าการที่เราอาจจะจำเป็นต้องมาเติมเลือดเป็นประจำที่โรงพยาบาลอย่างน้อยประมาณเดือนละ1ครั้งนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อให้ระดับความเข้มข้นเลือดเนี่ยใกล้เคียงกับเด็กหรือคนปกติให้มากที่สุดเพื่อเขาสามารถที่จะไปมีชีวิตประจำวัน
อืม ครับ
สามารถไปโรงเรียนเดินเล่นเล่นกีฬาได้ไม่ต่างจากเด็กทั่วๆไปนะคะ
อืม อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่าโรคเป็นโรคทางพันธุกรรม เพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยก็คือว่าที่เราให้การให้เลือดเนี่ยเป็นการรักษาแบบแค่ประคับประคองนะคะ
ครับ ครับ
แต่ก็มีวิธีการนะคะที่จะทำให้โรคนี้หายขาดได้
อืมมีด้วยเหรอครับ
ค่ะ ก็คือวิธีการเรียกว่าการปลูกถ่ายไขกระดูกนะคะแต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้อง
ครับ
มีผู้ป่วยเนี่ยต้องมีพี่น้องที่ปกตินะคะ แล้วก็มีส่วนคือ HLA ที่เข้าได้กัน คือเหมือนกับมีสารพันธุกรรมตรงกับ ของผู้ป่วย ก็สามารถที่จะเอามาปลูกถ่ายให้นะคะคือถ้าปลูกถ่ายสำเร็จเนี่ยก็คือว่าโรคเนี่ยเขาก็สามารถที่จะหายขาดได้
ครับ อืมอืม อืมครับ
นะคะเหมือนคนปกติทั่วไป
อืม
แต่พูดตรงๆว่าโอกาสที่จะได้ทำเนี่ยก็ยังมีน้อยอยู่ เนื่องจากว่าเราต้องหาพี่น้องที่ มีสารพันธุกรรมที่ตรงกันนะคะ
อืมคือในครอบครัวเราเนี่ยมันหายากใช่ไหมอาจารย์
ก็คือส่วนใหญ่ปัจจุบันต้องยอมรับส่วนใหญ่เรามีพี่น้องน้อยนะคะ
อ๋อก็คือว่า
ก็คือว่ามีอาจจะมีเป็นลูกคนเดียว
คือต้องเป็นพี่น้องร่วมสายโลหิต
ใช่
พ่อเดียวกันแม่เดียวกันเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะโอ้ก็คือว่าถ้าเป็นลูกคนเดียวลูกโทนเนี่ยก็เรียกได้ว่าปิดโอกาสไปเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ค่อนข้างยากแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็โชคดีก็คือว่าเรามีผู้บริจาคนะคะที่เป็นผู้บริจาคที่ประสงค์มีความใจดีอยากจะช่วยเหลือ
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าโชคดีว่ามีคำเข้ากันกับของผู้ป่วยเรานะคะก็สามารถที่จะได้สามารถให้กับผู้ป่วยทาลัสซีเมียได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าโอกาสที่จะได้เนี่ยก็ค่อนข้างอย่างประมาณ1คนต่อ
ครับ อื ม
20,000 คน วันนั้นก็อาจจะต้องรอนิดนึง
อืม อืมครับผม
นะคะแต่ว่าก็มีโอกาสนะคือได้จากทั้งพี่น้องท้องเดียวกัน
อืม ครับ
หรือเป็นผู้บริจาคคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติแต่ว่าดันมีพันธุกรรมที่
อืม อ๋อ
ใกล้เคียงกับของผู้ป่วยที่ตรงกันก็สามารถทำได้
ครับ แล้วสมมติว่าถ้าผมอยากจะบริจาคเนี่ยคือต้องรอให้มีคนประกาศหาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเราสามารถจะมาบริจาคได้เลย
อ๋อไม่เลยค่ะเราสามารถที่จะคือแจ้งจำนงได้เลยที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะ
อืม
แล้วก็ว่าเนี่ยเราเป็นบุคคลที่ต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็อาจจะมีการไปบริจาคเลือดที่เป็นประจำก็จะได้รับการชักชวนว่าเนี่ยถ้าเราอยากทำบุญอันยิ่งใหญ่นะคะก็มีการที่จะสามารถที่จะไปตรวจแล้วก็ลงทะเบียนอยู่ในเป็นผู้บริจาคได้นะคะ
อ่าครับ อืม ครับ อืม คือการบริจาคที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยทาลัสซีเมียได้เนี่ยมี2การบริจาคคือ1บริจาคโลหิตนะครับแล้วก็ 2บริจาค
ใช่ค่ะ
ไขกระดูก
ไขกระดูกก็คือ
อ่า
วิธีการจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคล้ายๆการบริจาคเลือดแต่ว่าบริจาคเลือดแบบ ปริมาณเยอะหน่อยเพื่อที่จะ
ครับ
สามารถที่จะคุณหมอเขาจะมีวิธีการขั้นตอนกระบวนการนะคะที่มีการเตรียมการและสามารถที่จะมาปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมียได้
ครับ อืมอืมอืมแล้วอย่างนี้เนี่ยผมขออนุญาตถามนิดนึงว่า
นะคะ
คู่รักคู่หนึ่ง ถ้าป้องกันไม่อยากจะให้ลูกเกิดมาเป็นทาลัสซีเมียเนี่ยเขาจะมีวิธีคัดกรองหรือว่าป้องกันก่อนอย่างไรครับ
คือในปัจจุบันเนี่ยเวลาที่ จะแต่งงานกันนะคะคู่สมรสเนี่ยเราก็แนะนำให้มีการตรวจหาพาหะของทาลัสซีเมียนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคู่เสี่ยงนะคะเราก็จะมีการส่งปรึกษาคุณหมอทางสูตินารีก็จะมีการแนะนำวิธีการนะคะหรือว่าวิธีการที่จะทำยังไง
ครับ
ให้มีลูกเนี่ยที่ปกติหรือว่าเป็นแค่พาหะ
ครับ ครับ
ถ้าพาหะเนี่ยก็โอเคไม่จะไม่ได้มีอาการอะไรก็คือเหมือนคนปกติทั่วๆไปแต่เหมือนมียีนแฝงอยู่ในร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าคือก่อนที่เราจะแต่งงานเนี่ยก็ควรจะไปตรวจดูว่า
อืม ครับ อืมอืม ครับ
ทั้งคู่เราเป็นคู่เสี่ยงที่จะมีลูกเป็นโรคทาลัสซีเมียหรือเปล่าคือถ้ามีก็ไปปรึกษาสูตินารีแพทย์เพื่อที่จะวางแผนในการมีบุตรนะคะอันนั้นก็จะเป็นโอกาสที่จะดีค่อนข้างที่จะเพื่อป้องกันไม่ให้มีลูกเป็นโรคนี้นะคะ
ครับ อืม อืมครับผม อืม ครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นความสำคัญของการวางแผนครอบครัว
ค่ะใช่
ก่อนที่จะแต่งงานกันก่อนที่จะมีลูกเนี่ยคือมันต้องตรวจทุกอย่างเลยมันจะดีที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมแล้วถามถึงในเรื่องของความเพียงพอความขาดแคลนของไม่ว่าจะเป็นของเลือดเองก็ดีแต่ไขกระดูกเนี่ยขาดแคลนแน่หายากตอนนี้เลือดมีเพียงพอไหมครับ
อืม ค่ะ คือในปัจจุบันเนื่องจากว่าเราก็โชคไม่ดีเนาะก็มีสถานการณ์โควิด
ครับ
-19 ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีทีเนี่ยก็คือว่าเราก็ค่อนข้างที่จะมีคนผู้บริจาคที่เป็นผู้บริจาคเนี่ยอาจจะมีความกังวลหรือมีความเข้าใจไม่ถูกต้องในสิ่งที่ว่ากลัวว่ามาบริจาคแล้วเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวจะปลอดภัยไหม
อืม ครับ อืม อืม
กลัวจะติดโควิด -19 อะไรเงี้ยก็ทำให้ ปริมาณของผู้บริจาคเลือดเนี่ยค่อนข้างลดลงนะคะแต่ว่าอย่าลืมเนาะคนไข้ของเราเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงตามคือคนไข้เนี่ยก็ยังเป็นคนไข้ที่ยังจำเป็นที่จะต้องค่ะจำเป็นต้องได้รับเลือดอยู่เป็นประจำอย่างที่เรียนไปว่า
อืม อ่าอ่า ครับ ปริมาณยังมีเท่าเดิม ครับ
คือเรามีคนไข้เนี่ยทั่วประเทศไทยที่เป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ย
ครับ
สูงถึงประมาณสัก 800,000 รายนะคะ
อืม
แต่ว่าใน 800,000 รายเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับเลือดเป็นประจำ
ครับ
ทุกเดือนเนี่ยประมาณ 500,000 รายนะเนาะเพราะฉะนั้นปริมาณค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
และคนไข้เหล่านี้เนี่ยก็จำเป็นที่ต้องได้รับเลือดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเดือนละครั้ง
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนาะมันก็ค่อนข้างดูปริมาณเยอะมากเลย
อ่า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 
อันนี้ยังไม่รวมคนไข้โรคอื่นเนาะ
อืม
อย่างหมอเนี่ยรักษาคนไข้ที่เป็นโรคเลือดและมะเร็งในเด็กนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้เหล่านี้เนี่ยได้รับยาเคมีบำบัด หรือในคนไข้ที่ต้องได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกก็เองเนี่ย
ครับ
ก็จำเป็นที่ต้องได้รับเลือดและผลิตภัณฑ์ของเลือดเนี่ยเป็นปริมาณมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ ก็มีปัญหาเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเราจอง
ครับ
เลือดไปก็อาจจะไม่ได้ต้องรอสักวันสองวันนะคะ
อืม ครับ
บางครั้งก็อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพของคนไข้เองโดยตรงนะคะ
อืม ครับ ครับ
อย่างเช่นคนไข้ที่เป็นคนไข้ทาลัสซีเมียเนี่ยบางครั้งก็อาจจะจำเป็นสมมติว่าเขาได้รับเลือดบางถ้าไม่มีก็อาจจะต้อง
อืม
delay เข้าไปนิดนึงหรือเลื่อนไปสักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็มีส่งผลกระทบกับเด็กไหม
ครับ ครับ
ย่อมมีแน่นอน เพราะบางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะต้องทนกับภาวะซีด
อืม
ซึ่งเขาก็อาจจะเพลียเหนื่อยง่าย
อืม
แล้วก็เรียนหนังสืออะไรก็ไม่อาจจะไม่ค่อยทันกับเพื่อนเท่าไหร่นะคะ
ครับ อ่าอ่า ครับ อืม มันก็เป็นผลกระทบกับตัวการเรียนการสอนของเด็กเองด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ในเรื่องของความเข้าใจผิดในเรื่องของการบริจาคโลหิตกับโควิด -19 ในช่วงนี้ถึงจะมีวัคซีนไปแล้วก็ตามก็ยังคงมีคนกังวลอยู่ อะไรที่เป็นข้อเข้าใจผิดที่อาจารย์อยากจะเรียกว่าอยากจะทำความเข้าใจกับคนที่อยากมาบริจาคโลหิตแล้วก็ยังมีความกังวลอยู่ครับ
ค่ะจริงๆแล้วทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเนี่ยก็ได้คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความนั่นของผู้มาบริจาคนะคะก็ได้มีการจัดสถานที่ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้ว
ครับ
ก็เว้นระยะห่างอันนี้หมอว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำกัดคนที่เข้ามาบริจาคหมายถึงว่าเข้าไป
ครับ ครับ
ในช่วงที่ห้องบริจาคที่จำกัดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแล้วก็มีการที่จะล้างมือทุกอย่างเนี่ยค่ะ
ครับอืมอืม
ทั้งผู้บริจาคเองแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่ให้รับบริการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะดังนั้นก็เลยอยากเชิญชวนให้ว่าคือถ้าผู้ที่มี
ครับผม ครับ
ใจกุศลแล้วก็เป็นผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยที่อยากที่จะช่วยนะคะผู้ป่วยอย่างโรคเลือดและโรคมะเร็งของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ให้มาบริจาคกันเถอะค่ะปลอดภัยคือก็เป็นการหนึ่งได้ทำบุญอันยิ่งใหญ่เนาะนอกจากได้ช่วยเหลือกับคนไข้เด็กเหมือนกับช่วยต่ออายุให้เขาเนาะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็ตัวผู้บริจาคเองก็มีประโยชน์เนาะพอเวลาเราบริจาคเลือดไปเลือดออกไปเลือดใหม่เราสร้างขึ้นก็เป็นเลือดที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนว่าไม่ต้องกลัวมากนะคะตอนนี้ก็พยายามเขาก็จับอย่างปลอดภัย
ครับ อืมครับผม ครับผม อ่า ครับผม
นะคะ
ไหนๆก็ถามเรื่องของการบริจาคโลหิตซะแล้วเนี่ยก็ขออนุญาตถามเพิ่มอีกหน่อยกรุ๊ปไหนที่ขาดแคลนมากที่สุด
จริงๆแล้วก็บอกอย่างนี้ว่าขาดแคลนทุกกลุ่มแหละค่ะ
ทุกกลุ่มเลยเหรอครับเออ
ก็คือมันเป็นช่วงๆเนาะมันขึ้นอยู่กับว่าคนไข้ของเราเนี่ย ที่ หมายถึงว่าป่วยเนี่ยกลุ่มไหนบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วก็บอกว่าเอางี้ก็ใครอยากได้กลุ่มไหนอยากเชิญมาบริจาคเนี่ยเรายินดีหมดเลยค่ะ
อ่าอ่า อ่าครับผม
นะคะ
คุณสมบัติของคนที่จะมาบริจาคเลือด ต้องมีร่างกายแข็งแรงขนาดไหน
ก็ส่วนใหญ่ก็คือเหมือนของเราทั่วไปแหละแต่ก็ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ครับผม ครับ
ทานอาหารที่แข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงหมอว่าคือปกติคือจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราถ้าเกิดว่าไม่มีโรคประจำตัวอะไรไม่ได้รับประทานยาอะไรเป็นประจำก็แล้วก็ไม่ได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนที่เป็นที่เสี่ยงอะไรเงี้ยหมอว่า
ครับ ครับผม ครับผม
ก็บริจาคได้แล้วค่ะ
อืมอืมแล้วคุณสมบัติของคนที่อยากจะบริจาคกระดูกไขสันหลังเนาะไขสันหลังเขาต้องมี
อืม
ร่างกายแข็งแรงขนาดไหน
เวลาที่ ในบริษัทก็จะเป็นก็จริงๆแล้วเราก็จะรับตั้งแต่คือต้องอายุเนี่ยก็คือตั้งแต่ประมาณสัก20ขึ้นไปนะคะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าดีก็คือจนกระทั่งอายุประมาณสัก40ปีอะนะคะค่ะก็ยังเป็นอยู่ในช่วงที่ร่างกายเนี่ยแข็งแรงอยู่
ครับผม อืม คนเป็นทาลัสซีเมียก็สามารถเล่นกีฬาออกกำลังกายได้เหรอครับ
ได้ค่ะแต่ว่าอย่างนี้กีฬาที่เขาเล่นเนี่ยคือช่วงไหนถ้าเกิดว่าถ้าพอดีกลุ่มเนี่ยได้รับเลือดอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้นะแต่ว่าก็อาจจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยง่ายกว่าคนปกตินิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยคือแนะนำให้ทำนะคะเพราะว่ามันก็จะทำให้คีปตัวเองเนี่ยแข็งแรงเพราะว่าเขาได้รับเลือดแล้วนะไม่เป็นไรก็สามารถที่จะ
อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับผม อืมครับผม
ออกกำลังกายได้
ครับผม
นะคะ
ครับ นะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นโรคที่มีสถิติผู้ป่วยไม่น้อยเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของเทคโนโลยีในการรักษารวมไปถึงสิทธิในการรักษาค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็ช่วยให้ท่านคลายกังวลลงไปได้มากเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้ ทุกคนสามารถที่จะผู้ป่วยทุกคนนะครับสามารถที่จะใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสำคัญที่อยากให้ทุกท่านนะครับในช่วงนี้ได้ช่วยกันนะครับบริจาคโลหิตแล้วก็บริจาคไขกระดูกเพื่อที่จะเป็นการแบ่งปันและก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้ป่วยทาลัสซีเมียทุกคนวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี
ได้ความรู้ในเรื่องของโรคทาลัสซีเมียกันไปแล้วนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ ท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับได้เห็นลีลาการเล่นเซิร์ฟสเก็ตของคุณหมอสิทธวีเกียรติชวนันท์ไปแล้วนะครับใคร ที่ได้ทราบอายุคุณหมอจะยิ่งอึ้งยิ่งกว่านี้ครับเพราะว่าคุณหมอนั้นยังดูหนุ่มดูหล่อดู smart อยู่แต่ว่าอายุจริงๆนั้นก็ใกล้จะถึงวัยเกษียณแล้วแต่เราจะมาถามเคล็ดลับกันว่า คุณหมอที่มีใจรักกีฬาแล้วก็ยังเล่นกีฬาเรียกได้ว่า extreme แบบนี้อย่างคล่องแคล่วไม่แพ้เด็กวัยรุ่นนั้นท่านมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองอย่างไรตอนนี้ผมอยู่กับคุณหมอสิทธวีแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหลีลาเร้าใจนะน่าจะเรียกได้ว่าเป็นนักกีฬา extreme ที่ รุ่นใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยนะครับเพราะว่าเราสัมภาษณ์มาเยอะแล้วตั้งแต่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นแต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะเจอ ความเก๋าแล้วก็กีฬาเร้าใจอย่างแบบนี้เล่นกีฬาเซิร์ฟสเก็ตนี่มานานกันหรือยังครับ
เพิ่งเริ่มเล่นประมาณสัก1 เดือนกว่าๆเท่านั้นเองครับ
อุ้ย นี่ท่านผู้ชมเล่นได้แค่เดือนเดียวเนี่ยเรียกได้ว่าทักษะกีฬาก็ถือว่าแจ๋วเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ย1 เดือน2 เดือน3 เดือนก็ยังขาสั่นอยู่เลยแต่คุณหมอเนี่ยได้แบบโอ้โหพลิ้วมาก
ครับ เริ่มมาจากความตั้งใจว่าอยากจะเล่นเพราะเห็นหลายคนไปเล่นแล้วคิดว่าเราน่าจะไปเล่นได้
อ่า ครับ
ก็เริ่มต้นเนี่ยซื้อเซิร์ฟสเก็ตมาลองเล่นดู
อืม
ซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็มีความยากลำบากอยู่แต่ก็คิดว่าเล่นแล้วเนี่ยถ้าเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นเนี่ยก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเรา
ครับ ครับ
แล้วก็เคยผ่านการเล่นกีฬาการเดินการวิ่งการไป weight training มา
ครับ
ก็พบว่าบางครั้งมันก็เบื่อ
ครับ
แล้วการเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยผมพบว่าโอ้มันสนุกมากแล้วมันก็ท้าทายได้ความบันเทิง
อืม อืม ครับ
และขณะที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยบางครั้งเราก็ยังสามารถที่จะฟังพวกพอดแคสต์หรือว่า Clubhouse ได้ในตอนนี้
อืม อืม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 
ก็ทำให้ตัดสินใจเล่นแล้วก็ลอง เล่นกับมันจริงๆจังแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับในขณะนี้แต่ก็ยังต้องเพิ่ม
อืม อืม
performance ของการเล่นท่าต่างๆท่ายากๆซึ่งก็ถือว่ามีความท้าทายอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับ อ่า อีกสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าการเล่นกีฬากับคนที่เริ่มมีอายุมากเนี่ยมักจะกังวลกันก็คือว่าในเรื่องของการ กล้ามเนื้อ
ครับ
เวลาอาจจะมีการล้มมีการเสียหลักแล้วมันจะมีอาการบาดเจ็บ
มีโอกาสที่จะบาดเจ็บได้
แล้วก็รักษานานไม่เหมือนเด็กวัยรุ่น
ครับ
คือเขากล้ามเนื้อเขาพัฒนาตลอดเวลา
ครับ
อันนี้คุณหมอไม่กลัวเหรอครับ
ก็ต้องใส่เครื่องป้องกันเนี่ย
อ่า
ก็มีทั้งสนับศอกแล้วก็สนับข้อมือแล้วก็
ครับ
สนับของ
อ่า
หัวเข่าแล้วบางทีต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยเวลาที่ไปเล่นตาม
ครับ ครับ
pump track ต่างๆ
อ่า
ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้จากตัวเราเองหรืออาจจะมี คนอื่นเนี่ยที่มาชนหรือกีดขวางเนี่ยบนเส้นทางที่
ครับ
ในระหว่างการเล่นซึ่งก็ต้องดูแลกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรง
อืม แล้วคำแนะนำตอนนี้เชื่อว่า แฟนรายการหลายคนเนี่ยโอเคเด็กวัยรุ่นเนี่ยเขายังเรียกว่ามีวัยที่จะเรียนรู้กีฬาต่างๆได้แต่ถ้าคนที่เป็นผู้ใหญ่อายุ 35 40 ขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าเขาอยากจะหันมาเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬา extreme แต่ว่ายังมีความกังวลในเรื่องของสรีระร่างกายหรือว่ากล้ามเนื้อเนี่ยคุณหมอมีคำแนะนำอะไรให้กับคนกลุ่มวัยช่วงวัยนี้ครับ
ผมว่าถ้าเริ่มต้นการเล่นเนี่ย
อืม
อาจจะต้องมี ผู้ฝึกเนี่ยให้กับเราเนี่ยหรืออาจจะมีโค้ชแนะนำว่าการยืนบนเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยตอนเริ่มต้นเล่นเนี่ยเราต้องยืนอย่างไร
อืม ครับ ครับ
แล้วการ balance การทรงตัวเนี่ยแล้วก็ตอนเริ่มต้นเนี่ยถ้ามีโค้ชแนะนำที่ดีเนี่ยก็ป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของการบาดเจ็บ
ครับ อืม
ในระหว่างการเริ่มต้นเล่นได้เพราะถ้าเล่นครั้งแรกแล้วบาดเจ็บเราก็จะรู้สึกมีความกลัวแล้วก็ไม่กล้าเล่นมันอีกเลย
อืม อืม
ถ้ามีโค้ชมีพี่เลี้ยงที่ดีเนี่ยเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นเล่นในท่าที่ถูกต้องได้แล้วก็
อืม
step up performance ของเราความสามารถของเราเพิ่มมากขึ้น
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วย
ครับ
นะทั้งการดื่มน้ำการรับประทานอาหารเนี่ยที่ถูกหลักโภชนาการเพื่อทำให้เราเนี่ยมีกล้ามเนื้อเนี่ยที่แข็งแรงขึ้นและก็
อืม ครับ อืม ครับ
อาหารที่เราต้องแนะนำอย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่เพื่อทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนั่นก็คืออาหารในกลุ่มโปรตีน
นั่นน่ะสิ ครับ โปรตีนก็คือ
นะ ครับ
เนื้อสัตว์
โปรตีนจากเนื้อสัตว์พืชตระกูลถั่วซึ่งโปรตีนจากพืชก็ได้หรือโปรตีนจากสัตว์ก็ได้
พืชตระกูลถั่ว อืม ครับ คือแน่นอนว่าเด็กในวัยที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยโปรตีนเนี่ยสำคัญ
ครับ ถูกต้องครับ
แต่วัยผู้ใหญ่เนี่ยบางครั้งเขาก็กังวลว่ากินมากไปก็ไม่ดีทีนี้เราจะกินอย่างไรให้เหมาะสมกับช่วงวัยแต่ละวัยครับโปรตีนเนี่ย
ครับ ครับโปรตีนเนี่ยปกติเราต้องการเนี่ยปริมาณ1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันแสดงว่า
อืม
สมมติว่าถ้าน้ำหนักประมาณ60กิโลกรัมเนี่ยเราก็ต้องการโปรตีนเนี่ยประมาณ60กรัมนะฮะก็คือ
ครับ อืมก็คือตามน้ำหนักตัวเลยอ่าครับ
ตามน้ำหนักตัวเลยนะฮะ 60กรัมแต่อาหารที่เราบริโภคส่วนใหญ่บางครั้งยากที่จะได้ปริมาณโปรตีนที่มากเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายของเราในแต่ละคน
ครับ อืม
และบางครั้งเนี่ยถ้าเราทาน โปรตีนจากเนื้อสัตว์เราก็จะได้ไขมันมาด้วย
ครับอืม
ทำให้หลายคนพอได้ทานเนื้อสัตว์เพื่อหวังจะได้โปรตีนได้ไขมันได้คอเลสเตอรอลที่มันเพิ่มมากขึ้นก็มีผลต่อ
อืม
โอกาสที่จะป่วยเป็นโรคหลอดเลือดต่างๆตามมา
อืม เชื่อว่าคนไทยหลายท่านอยากรู้ กินอย่างไรให้ปลอดโรคกินอย่างไรให้อายุยืนและมีความแข็งแรง
ครับมาถึงวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการที่มีอายุยืนเนี่ยถือว่าเป็นความมั่งคั่งของแต่ละคนสุขภาพที่แข็งแรงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมว่าเราต้องดูแลทำให้ร่างกายของเรามี optimal health คือ
อืม
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์สูงสุดนั่นก็คือในเรื่องของอาหารการกินเป็นเรื่องแรกนะครับอย่างที่เราได้คุยกันเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ ครับ
ต้องให้ถูกหลักโภชนาการก็คือทานพวกผักให้เพิ่มมากขึ้นผลไม้ส่วนหนึ่งนะครับ ผักส่วนหนึ่งเท่ากับเป็น2ส่วนแล้วแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเนี่ยที่คนไทยรับประทานกันเยอะข้าว แป้งน้ำตาลเนี่ยให้ลดน้อยลงเหลือแค่ 1ส่วนนะฮะจากเดิมที่เราเคยทาน
ครับ
3-4 ส่วน
ครับ
แล้วก็โปรตีนอีก1ส่วนก็รวมเป็น4ส่วน
ครับ
อาหารเนี่ยถ้าเราทานได้ถูกต้องตามหลักโภชนาการเนี่ยก็จะช่วยป้องกันโอกาสที่ร่างกายของเราจะเจ็บป่วย
อืม
เราบริโภคของหวานของเค็มเนี่ยให้ลดน้อยลงด้วยและดื่มน้ำที่เป็นน้ำด่างเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนี่คือในเรื่องของการบริโภค
ครับ ครับ
ตามหลักโภชนาการส่วนที่2ก็คือในเรื่องการออกกำลังกาย
อืม
ที่ได้คุยกันในเรื่องของเซิร์ฟสเก็ตผมอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็ไปเล่นกีฬาและช่วงนี้ก็อยู่ในกระแสก็คือเล่นเซิร์ฟสเก็ต
ครับ ครับ
ถัดไปก็คือในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอหลายคนเนี่ย ทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำนอนดึกนะฮะแล้วก็ตื่นเช้าอีกเร่งรีบไปทำงานรถติดนะฮะก็ทำให้เวลาพักผ่อนลดน้อยลงไป
นอนดึก อืม ครับ อืม ครับ
และที่สำคัญในตอนนี้ก็คือในเรื่องของความเครียดเครียดจากวิกฤตเศรษฐกิจเครียดจากภาวะโควิดที่ระบาดแล้วรอบ2แล้วรอบ3กำลังจะตามมา
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องลดภาวะเครียดให้ลดน้อยลงบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องตัดออกไปเราพยายามเนี่ยควบคุมร่างกายจิตใจของเราให้ปลอดโปร่งแจ่มใส ก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทำให้เรามี optimal health หรือสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์สูงสุดนะครับ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับถ้าฟัง หลักปฏิบัติดีๆนะครับการกินการใช้ชีวิตการอยู่ของคุณหมอเนี่ยเชื่อได้ว่า ไม่ต้องกินยาก็ได้นะครับเพราะว่าคนเราสมัยนี้เนี่ยกินยาเป็นอาหารเลย
ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่สนุกแน่นอนนะครับฉะนั้นอย่าลืมนะครับกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็มีอารมณ์แจ่มใสนะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงสุดท้ายนะครับผมจะให้คุณหมอเนี่ยไปเป็นโค้ชนะครับสอนผมเล่นเซิร์ฟสเก็ตดูซิว่าคุณหมอเนี่ยจะแนะนำเทคนิคในการเล่นอย่างไรให้ผมนะครับให้ผมพอที่จะเล่นเป็นเดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันเลยไหมครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับไปครับไป ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับ ผมกับคุณหมอนะครับก็ได้มาแล้วครับ แผ่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ คนเขาเรียกคนละอันเลยนะ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้นะครับผมจะเป็น นักกีฬาครับและโค้ชของผมนะครับเป็นคุณหมอสิทธวีนะครับอ่ะคุณหมอครับเริ่มยังไงดี
ครับ เริ่มเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ต้องฝึกยืนบนเซิร์ฟสเก็ตให้ได้นะครับ
ครับผม
ทีเนี้ย
วาง
ให้วางนะครับ
ครับผม
ให้วางแล้วก็เอาเท้าขึ้นไปยืนนะครับ
ครับ
เวลายืนก็ยืนเฉียงเฉียงนิดหน่อยนะครับโอเคครับ
อย่างนี้หน่อย
แล้วก็ขึ้นไปยืนเลยครับ
ขึ้นมายืน
ขึ้นไปยืนเลยครับโดยทรงตัวให้ได้ก่อนในตอนเริ่มต้นนะครับผมจะประคองไว้นะครับ
อ๋อ โอ้ โอเคโอเคครับโอเค
โอเคนี่ถนัดด้านขวานะครับอยู่ขวานำนะครับโอเคพออย่างนี้ปั๊บเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยถ้าเรายืน
ขวานำขวานำ
ได้แล้วนะครับฝึกยืนได้แล้วนะครับให้พยายามโยกตัวนะครับ
ครับ ยกตัว
โดยใช้เอวนะครับโยกตัวนะครับแล้วก็โยกตัว
ครับ อย่างที่คุณหมอพูดจริงคือมันได้ใช้กล้ามเนื้อ
นะครับ ครับ ใช่ครับตอนนี้ต้องเริ่มใช้กล้ามเนื้อบริเวณน่อง
อ่า ครับผม น่อง
บริเวณ
หลัง
น่องต้นขาแล้วก็สะโพกนะครับให้บิดไปนะครับเราบิดไปทางนั้นทีนะครับ
สะโพกใช่ครับ อ่า
แล้วก็พยายามบิดมาฝั่งนี้นะครับโอเคครับ
โอ้โห โอเคมากโอ้ขอบคุณคุณหมอ
ครับ
โอเคแม่ เซิร์ฟสเก็ตตัวนี้มันแรงมากครับ
ครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ยืนใหม่นะครับฝึกยืนใหม่ครับโอเค
ครับผม ปั๊บ
แล้วก็พยายาม บิดตัวไปนะครับทางขวาบิดตัวกลับมาทางซ้ายนะครับ
อ่า อ๋อครับผม
ให้ใช้สะโพกแล้วก็เอวนะครับ
ครับผม
บิดไปเนี่ยมันก็จะเคลื่อนไปข้างหน้านะครับในช่วงแรกเนี่ยผมจะลองดึงนะครับโอเค
ครับผม
ลากมาข้างหน้านะครับ
ครับ
โอเค
โอเค
โอเคเดี๋ยวให้ไกลหน่อยโอเค
เดี๋ยวเราไปทางไกลๆนะไปทางนู้นเนาะ
โอเคไปไกลๆครับโอเค
ครับปั๊บ
ครับ ลองบิดตัวนะครับ
ครับผมบิดตัว
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาโอ้เยี่ยมมากเลยครับ
ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเส้นทางกีฬาประจำสัปดาห์นี้นะครับอย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนแล้วท่านจะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ